ครับ สวัสดีครับ มาเอามิมพี่น้อง ที่ผมว่าไว้คลิปก่อนๆคลิปผมใส่กุ้งมื้อเช้าที่ผมบอกให้ฟังว่าสิพาเอามิม อยู่ในนะครับ ไปเบิ่งนำกันครับว่าสิหังน้อยหังใหญ่ปานใดไป เห็นบ่พี่น้อง หังมิม นะ หังบักใหญ่เลยนะ เห็นบ่ ซูมมาใกล้ๆ โอ้โห เรา จังไดระบาดเนี่ย ผมเสียวทูดล่มหมอล่นเอาเด้อพี่น้อง ลองเบิ่ง ลงไปน้ำกัน น้ำกันพี่น้อง ไปไฟนั่นมาเลยพี่น้อง ผมต้องได้ทางปลาครับเอาก่อน พามันหก สางไม่เอาก่อนพี่น้อง หุ่นตัวมันบินอยู่ ถูกครับ พี่น้องเห็นบ่ เอาธูปไปคอยไล่ควนเขา ผมสิค่อยเอามีดตัดออกนะ ต้องเห็นว่า งามขนาดเลยเหลืองเออเหือเลย อืมครับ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  ผมสิเอามีดไปปัดตัดออกนะ ครับพี่น้อง งามบ่ หกเจ็ดขีดนี่เลยนะ เดี๋ยวน้ำหวานมันนะ แม่มันแตกบุญ เอายากคักมีแต่เครือ หอนครับพี่น้อง โอ้ เอาเบิ่งห้องมิมแล้วกันบัดนะ ผมมาแล้ว ห่างจากกล้องมากคืบนึงนะครับเขาให้เบิ่งใกล้ๆเลย เป็นยังไง แน่นอนบ่ จังสีเลยดิ <laughs> เอาทูบร่นเอา ผมเบิ่งคลิปจากคลิป ทั้งโซนโคราชแล้วเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าทูบร่น โอ้มันดีเนาะ คันบ่ร่นนี่ตอมเฮาขนาดนี้เนี่ย เวลาเขาร่นแล้วมันสิเป็นตอมมันสิเป็นจับกลุ่มคือผมเคลียร์ออกเบิ่งละ จับกลุ่มอยู่หม้องเดียวบ่อยากออกอ๋อ เจ็ดขีดแปดขีดนะพี่น้อง งาม หัวน้ำบักไง ก็เป็นซ้ำขวดโคก ขวดสิบสองบาทนั่น นี่ แบบนี้ขวดสิบห้าบาทนะ หัวน้ำมันเนี่ย เบิ่งชัดๆเลย ปีนี้ห้างที่สามเราผมเอา กักขนาด เออหอมงอยๆเลย สุดยอดเลย อันนี้ไปถือกระแทกถือไม้อยู่ในแล้วมันเอายากมีแต่เครือกับเครือ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงนี้นะครับ เอามีมคลิปเนี่ย บริลงเท้าผมมาอยู่ตรงโคก มาให้มาปู้ มาเห็นผมก็เลย ที่ผมบอกคลิปต่อจากเอาอีกุ้งใส่กุ้งแล้วผมเลยบอกต่อสิภาพมามิมผมก็มามิมเลยครับ จบนี้แล้วผมก็สิลงเลยนะ ผมตัดต่อเดียวผมก็สิลงคลิปให้เบิ่งเลย นะครับ ง่ายๆฝากพี่ฝากน้อง มิมเดือนเจ็ด <laughs> มันมิมเดือนห้าแล้วมันเดือนเจ็ดเดือนแปดเขาแล้ว สวยๆมาตอนพี่ตอนน้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ละ ขอขอบใจหลายๆเด้อครับผู้ใดที่เขามาติดตามและรับชมผม สุกรรมสุไฟ พี่หน้าอ้ายไส้ทั้งหลาย เอาอาเมป้าพ่อลุง มาเบิ่งผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงไปมันสิเด้งขึ้นโทรศัพท์ ทั้งนั้นรถผู้ใดกดเด้งดึงรถ เกินกดติดตามแต่ละช่องละ เขาเจ้าคลิปผู้ใดลงมาก็เด้งตึกเด้งตึกมาเลย นะครับ ฝากช่องเด้อพี่น้องเลย เฮ็ดใหม่ผมก็ได้ เฮ็ดช่องใหม่ บ่ใครได้เฮ็ดเฮ็ดงานมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดก็เลย มีโอกาสมีเวลาเนี่ย เอามิมเป็นพี่น้องได้เบิ่งนำกัน ตามคำเว้าผมว่าว่า ออกจากไส้กุ้งผมสิพาไปเอามิมเนี่ยผมพามาแล้วมัน ถ่าย ไง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละขอบคุณครับ